พอเกิดอุบัติเหตุก็เลยไปหาหมอ อยากฝังเข็ม มันฝังบ่ได้ บัดนี้หมอแผนปัจจุบันก็ผ่าบ่ได้ ผมโดนเส้นประสาท มือก็เลยเป็นมือลักษณะนี้ ลักษณะว่ามันงอบ่ได้ นิ้วก็อยู่ มันสิชาไปเลย บัดนี้ก็ขับรถ มันก็ปวด โดนแอร์มันก็ปวด บัดนี้มันก็ เมียก็เลยเอาไอ้ตัวนี้ผมกิน
อะไรยาล่ะ ยาพระราม 9
เออ พระราม 9
เออ
เอ้ย
กินจัก
กินแล้วมัน
กินจักมื้อ กินจักมื้อเซา
กินไปประมาณเกือบเดือนครับ เกือบเดือนแล้วนิ้วมันก็เริ่มตีงได้ แรกนิ้วนี่ตีงได้ มาปั๊บตีงได้ ตีงได้ปั๊บ นิ้วนี่ลงมาก่อนครับ จะมานิ้วโป้ง จะมานิ้วกลาง เริ่มงออะไร ผมว่าคือดีเลย ผมก็เลยกินต่อ ครับ กินต่อสะบัดมือ
โอ้
มันก็เลยเซา แต่ว่าเกิดยอมเราดีดีครับ ดีดี ดีหลาย
กินอยู่บ่เนี่ย
ซึ่งหมอเป็นด็อกเตอร์ก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะมันเกี่ยวกับเส้นประสาทหัวนี่ มันกระแทก โดนเส้น ฝังเข็มก็บ่ได้ หมอจีนก็ยอมโดนเส้น เซาก็เซาย้อน
พระราม 9
พระราม 9 ดีหลาย ดีดี
ขอบคุณค่ะ
กล้าเก่าเต็มที่เลย ดี ดีหลาย